เอาเรามาเช็คดูปลากดกันนะครับนะ อ่าเรามาเช็คดูปลากดกันทั้งทั้งทั้งเพจแล้วก็ทางฟาร์มนะครับนะปีนี้เป็นปีใหม่ ปีมังกรด้วยนะครับนะดูครับดูปลากดกำลังขึ้นมาเต็มเลย นะครับปลากดกำลังขึ้นมากินเหยื่อเมื่อกี้หวานลงไปเมื่อกี้ครับนะ ดูปลากดเลยครับน้ำใสครับนะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาดูดิครับ นี่คือพันธุ์ปลากดที่เราเลี้ยงไว้นะครับนะ แล้วก็ปีนี้ครับเป็นปีที่ดีนะครับนะ อ่าทางฟาร์มนะครับจัดโปรโมชั่นนะครับ จัดโปรโมชั่นก็คือว่าใครเข้ามาชมสวนนะครับนะ หรือว่ามาซื้อพ่อแม่พันธุ์ปลากดนะครับ อ่าคณะครบ สองพัน บาทครับทางฟาร์มยินดีครับนะยินดีแนะนำวิธีการเพาะพันธุ์ปลาทุกชนิดครับนะปลาน้ำจืดเช่นปลากด ปลาตะเพียนปลานิลปลาดุกนะครับนะให้ฟรีๆนะครับนะ อ่าซื้อปลากดเราไปสักอ่า สองพัน บาทนะครับนะประมาณห้าคู่นะครับนะห้าคู่ เราก็จะแถมครับนะอ่ามี option ให้ก็คือการ แนะนำวิธีการเพาะพันธุ์ปลากดให้ด้วย อ่าเรียนรู้จบวันเดียวนะครับนะแล้วก็สามารถนำไปเป็นความรู้แล้วก็เป็นอาชีพได้จากลุงชาลีฟาร์ม นะครับนี่นะครับนะนี่คือปลากดกำลังขึ้นมากินเหยื่อกันเต็มเลยนู่นครับนะ นี่นะครับ เอ่อขึ้นเหยื่อขึ้นมากันกินเหยื่อกันเยอะแยะมากมายก่ายกองกันนะครับ อ่าที่ที่นิคมคำสร้อยนะครับตอนนี้ที่นิคมคำสร้อยกัน อ่านะครับนะดูครับนะดูลูกปลาไม่ใช่ลูกปลาครับพ่อแม่พันธุ์ปลาปลาชนิดอ่าปีกว่าแล้วนะครับนะ เป็นปลากดพันธุ์ขี้ลิงแต่ว่าถ้าใครเข้ามาคุณก็สามารถนำความรู้นี้นะครับนะ เอ่อแปะเพาะพันธุ์เป็น ปลากดพันธุ์ใหญ่นะครับนะปลากดเหลืองใหญ่ก็ได้นะครับนะ ปลากดเหลืองใหญ่ก็ได้นี่นะครับ นี่นะครับนะนี่ปลากดกำลังขึ้นมากินเหยื่อเต็มเลยนะครับเนี่ย ดูได้เลยนะครับนะ นี่ นี่นะครับนะสำหรับใครติดตามเพจนะครับนะ อ่ารุ่งชาลีฟาร์มนะครับนะทางเพจนะครับนะทางฟาร์มก็มีความปรารถนาดีนะครับ อ่าสำหรับใครที่มาซื้อพ่อแม่พันธุ์ปลากดนะครับไปเลี้ยงห้าคู่ อ่าในจำนวนเงิน สองพัน บาทนะครับเรา แถมคอร์สพิเศษให้ก็คือการเพาะพันธุ์ปลาไปให้ด้วยนะครับ อ่าจะมีการสอนที่ฟาร์มนะครับนะแล้วก็เอาปลาไปเลี้ยงด้วย เอาไปหัดทำกันนะครับหัดทำกันไปฝึกกันครับนะและคนก็จะมีอาชีพนะครับมีอาชีพในการเพาะพันธุ์ปลากดไปด้วยแล้วก็ปลาต่างๆนะครับนะแล้วก็ปลาต่างๆด้วยนี่นะครับนะ นี่คือการเพาะพันธุ์ปลากดมากินเหยื่อเต็มครับนู่นนะ เต็มเลยครับนะนี่ครับคือปลากดครับ ยินดีครับนะยินดียินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาชมฟาร์มแล้วก็จะมาเรียนรู้นะครับแล้วก็จะมาซื้อพันธุ์ปลาไปเลี้ยง ทางปีใหม่ปีนี้ปีมังกรเนาะเพราะว่าปีมังกรก็จะ เพิ่มนะครับนะเพิ่มโปรโมชั่นให้ก็คือการ ใช้ครับนะใช้ความรู้ความสามารถที่ได้ร่ำเรียนมา มอบให้ก็คือการเพาะพันธุ์ปลาไปให้ด้วย ฉะนั้นใครเข้ามาซื้อพันธุ์ปลากดครับนะ พ่อแม่พันธุ์ปลานะครับ ก็จะได้วิธีการเพาะพันธุ์ปลาแทบทุกชนิดไปติดตัวไปด้วยเพื่อท่านจะได้ไปทำที่บ้านของท่านนะครับทำเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักอย่างที่ทุกคนมาเรียนกันนู่นนะครับเยอะแยะเลยครับนะ เยอะมากเลยนะครับนะเยอะมากๆเลยนี่ครับนะ เอ่อนี่นะครับปลากดเหลืองนะครับนะค่อยๆเดินตามมันไป นะครับนะค่อยๆเดินตามกันไปนู่นนะครับนู่น เยอะมากครับนู่นปลากดเหลืองนะครับนะ อ่าโปรโมชั่นครับนะโปรโมชั่นนี้นะครับนะถึงเดือนสิงหาคมนะครับ สิงหาคมนะครับนะท่านสะดวกวันใดก็ได้ครับ อ่าสะดวกวันใดก็ได้ที่เข้ามากันนะครับ อ่าเพราะว่าปลากดเดี๋ยวเขาจะเริ่มไข่กันแล้ว แล้วก็จะหมดเดือนสิงหาคม หมดระยะการเวลาการวางไข่ครับนะฉะนั้นจากนี้ไปถึงเดือนสิงหาคมยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะเข้ามากัน มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับนะ หรือเอามาเอามาเรียนแล้วก็ไปทำอาชีพที่บ้านได้สบายมากนะครับนะเดี๋ยวผมจะลงไปทอดแหก่อน เพื่อเก็บพันปงพันปลาไว้นะครับนะรอรับสมาชิกที่จะมาซื้อพ่อแม่พันธุ์ปลาห้าคู่นะครับห้าคู่ สองพัน บาทแถมวิธีการเพาะพันธุ์ปลาให้ด้วย นะครับนะจากลุงลุงชาลีฟาร์ม นะครับขอบคุณครับ นี่